สวัสดีครับผม มาพบมาพ้อกับผมอีกเช่นเคยกับผม Mr.Thanawin ครับผม มื้อนี้ สิพาพี่น้องมากินเมนูเด็ดครับผมเมนูพิเศษครับผม ในรอบหลายๆปีบ่ได้กินครับผม สมัยเคยกินครั้งเที่ยนึงครับผม สมัยเป็นเด็กน้อยครับผมสมัยเป็นเด็กน้อยพอให้ได้กินติดใจครับผม นึกถึง เมนูแบบโบราณโบราณเมนูอดีตกาลเนาะครับผม มาอยู่เมืองนอก บ่คิดบ่ฝันว่า สิได้กินครับผม เมนูหยังเบิ่งเลยครับผม นี่ครับผมนี่ถุงนี้มันเหลือครับแบ่งไว้ให้ หมู่กากลางเว้นกินครับผม ผู้บ่าวหนองบัวครับผม ผมสิ ป่นจั๊กจั่นครับผมป่น ใส่บักม่วงนะครับผม ต้นหอมผักชีเนาะน้องแล้วก็ เดี๋ยวจะให้เบิ่งครับผม มีหอมแล้วก็ กระเทียมพริกนำไปคั่วกันครับผมเป็นพริกสดเดี๋ยวค่อยเบิ่งครับผม จักจั่นนี่ครับผม ไปกงสุลไปได้จักจั่นมาพี่น้องโอ้ยลาปากขนาดพี่น้อง ดีใจหลาย ในรอบหลายๆปีได้กิน จักจั่นครับผม นี่ครับผม ถุงเนี่ยกับในจานเนี่ย500 บาทเงินไทยครับผม บ่เป็นหยังครับผมขอให้มีขาย อยากกินครับผมอยากกินแห้งเพราะว่าหลายปีเราไม่ได้กิน ไปเห็นว่านกับอดบ่ได้พี่น้องอยากกินแบบนึกถึงแบบ สมัยเป็นเด็กน้อยความทรงจำแบบเฮาเคยกินคนเฒ่าคนแก่พาเฮ็ดให้กินนะพาไอ้เฮ็ดให้กินแล้วก็ มันเป็นความทรงจำแล้วก็เป็นรสชาติที่ว่าติดอกติดใจมากครับผมบ่ลืมครับผม เดี๋ยวสิพาพี่น้อง ป่นครับผม นี่ครับผม พริกหอมกระเทียมเดี๋ยวนำไปคั่วกันครับผมนำไปคั่วให้มันสุกๆครับผมหรือว่าบ้านเฮาถ้ามีแนวย่างมาเสียบไม้ย่างนะครับผมย่าง แล้วก็มีบักม่วงครับผมส่วน ซื้อมาเมื่อกี้พระท่านล่างพี่น้องผักกาดหิน ต้นหอม หอมผักชีสะระแหน่นะครับผมอยู่ในถุงนี่เดี๋ยวไปเบิ่งครับผมนี่ครับผม ซื้อมาพระท่านล่างนี่พี่น้อง โอเคครับผม ตามไปที่ห้องครัวครับผมเดี๋ยวผมเอาจักจั่นไปคั่วกันครับผมอันนี้เขาหนาสิคั่วมากแล้วมั้งพี่น้องเดี๋ยวผมไปคั่วซ้ำอีกเพราะว่ามีใบเตยพร้อมไหมนี่ หอม โอเคครับผมเดี๋ยวนำไปคั่วกันครับผมติดตามครับผมเมนูง่ายๆครับผม คั่วจักจั่นก่อนครับผม คั่วจักจั่นก่อนแล้วค่อยมาคั่วพริกทีหลัง ใบเตยแล้วนี่ เอาละครับ เสร็จแล้วครับ นี่ครับผมเห็นว่าพี่น้อง ขั่วมันสุกแล้วครับผมเพราะว่าเขาขั่วมาแล้วครับผม เอาน้ำมาขั่วซ้ำอีกทีนึงครับผม เดี๋ยวขั่วพริกต่อครับผมมาดิ ขั่วพริกหอมกระเทียมครับผม ขั่วมันสุกๆพี่น้อง มาครับมาเบิ่งกัน ว่า วัตถุดิบมีอะไรบ้าง ต้นหอมผักชี ผักชีไปเรื่อยไม่ต้องใส่ก็ได้ครับผมอันนี้ผมใส่มันเหลือก็เลยใส่ครับผม มะม่วงครับผมนี่อันนี้เป็นมะม่วงแขกนะมะม่วงจากอินเดียนะครับผมเปรี้ยวมากเลยแต่ว่าหาหน่วยดีบ่ได้ครับผมมันก็เลยหน่วยเพิ่ม เพิ่มนะครับผมนี่ เด็ดหาว่าเป็นมะฮุงโมเมนเดอร์ครับผมมะม่วงครับผมมะม่วงจากอินเดีย กระเทียมหอมแดง พริก ขั่วครับผม จักจั่นครับผมจักจั่นกับเด็ดปีกออกก่อนเด้อครับผมนี่ เด็ดปีกออก เมื่อกี้ตัวแขกว่าเป็นแมงสาบโอ้ยมัน หากแตกว่าแต่ขี้เกียจมัน <laughs> นี่จักจั่นครับผม ดึงปีกออกก่อนครับผมนี่ มันเป็นยีซ้อนเด้อพี่น้องจักจั่นครับผมจักจั่นของแท้ หมูเด็ดแล้วก็มีนี่ครับผมเป็นหาว่าตัวว่าเป็นจีซ้อนครับผมนี่ จักจั่นนะครับผมจักจั่นของแท้ครับผม เด็ดปีกเสร็จแล้วครับผม เด็ดปีกเสร็จแล้ว เดี๋ยวติดตำ พริกก่อนครับผม พริกหอมกระเทียมโอ้เป็นตะเพ็ดเลยโอ้จักจั่น จักจั่นถุงหนึ่งได้ว่ามีหน่อยๆครับผมนี่ จักจั่นครับผม ตัวเหลือบครับผมตัวเหลือบ <laughs> คือตัวเหลือบเนาะพี่น้องเนาะ แมงวันไง <laughs> ตัวแขกว่าเป็นแมงสาบเอามาจากห้องน้ำโอ้ยมันขี้เดียวสำหรับบุกะ ฮะ มันบกเต็มดีบันไดจักจั่น จักจั่นเลี้ยงวะเฮีย อู้ได้ว่าเป็นหน่อยเลย แหลกพอสมควรแล้วก็ใส่มะม่วงครับผม หอมผักชี ใส่เอาไป ใส่มาโหลดพี่น้อง ผู้ลางคน ป่นแบบน้ำนะครับผม อันนี้ผมป่นแบบแห้งคล้ายๆเฮ็ดคล้ายๆก้อยครับผม ชูรส ใส่หลายแซ่บหลายใส่หน่อยแซ่บหน่อย น้ำปลาครับผม น้ำปลาแดกครับผม ชิมเบิ่งครับผม เด็ด พอดีเดะพี่น้องบ่ต้องใส่หยังเพิ่มสุดยอด มาครับผมเสร็จเรียบร้อยแล้วพี่น้องมานี่ป่นจั๊กจั่นไข่เจียวพี่น้องกินซ้ำนี่พอ กับผักสดๆครับผมนี่ ครับผม เรียบร้อยแล้วพี่น้องมาแซ่บๆกันครับผมในรอบหลายๆปีบ่ได้กินครับผม นี่สุดยอดพี่น้องมา กินเบิ่งคำแรกครับผม นี่พี่น้องมา แซ่บๆนำกันพี่น้องมา มันอยู่ ครับ เสียดายมันเป็นม่วงหน่อยบ้านเฮาพี่น้องถ้าเป็นม่วงหน่อยบ้านเฮานี่โอ้สุดยอด ม่วงนี่มันสมผลเนาะเนาะ มันคือม่วงหน่อยบ้านเฮาไหม
ม่วงแขก
นี่ม่วงแขกอินเดีย
ม่วงอินเดีย
ส้ม ว้าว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 ครับเพื่อ ไข่เจียว สูตรเฮียบันแม่นบ่เฮีย <laughs> ไข่เจียว
ต้นตำรับ ไข่เจียว
ต้นตำรับบ่เฮีย
อาหารจานเด็ด
อาหารจานเด็ด ไข่เจียวพี่น้อง ใส่พริกหลายคน ก้อยเผ็ด พริกแข็งอะ พริกอินเดียพี่น้อง เผ็ดเผ็ด น้องแซ่บๆ กันครับผม โอ้ ตัดตัวแม่นี่มันสิมันเนาะเฮียเนาะ ตัวหัวโกน ตัวแม่นี่กรอบ กรอบเลยเนาะ มันมีไข่เนาะ คือแมงจีนูนกันเนาะเฮียเนาะ แมงจีนูนตัวแม่มันนี่มันเต็มท้องอันเนี้ย
ทำให้ใช้แมงดาตัวผู้ ผู้นี่หรอ
ทำแมงดาเป็นตัวผู้
นี่หรอ แม่ไข่เราอะ ไข่เราก็นี่ ไอ้ตัวผู้เฝ้าเลย เฝ้าไข่ ตัวผู้ตัวน้อยได้มาหอม พอตัวผู้มัน
สัตว์ว่าเดิน อยู่เมืองนอกก็ได้กินจักจั่นพี่น้องเอ้ย คนนี้ว่าไข่เจียวเนี่ยข่อยหัวก็ เนี่ยเหมือนพาข่อยกินที่แรกข่อยกินว่าเป็นหรอก เนี่ยเหมือนพาข่อยกิน ข่อยติดใจ อืม
แล้วเป็นกินข้าวเลยแห้งหรอ <laughs> มากันเลยพี่น้อง
ว่านช้อนเหล่าหลายพวกพี่น้อง
มันหลุดเขาเนาะ
ผัก ไม้มิ่นพี่น้อง ไม้มิ่นสดเลยมาจากโอมาน ว่านเฮียบันปาร์ตี้พี่น้อง เรามาเป็นลัง <laughs> กินเหล้าอะไรแห้งเรานั่นนะ เหลือ Mr.Thanawin คนเดียวพี่น้องแซ่บๆคือเก่าแล้วครับผม พี่น้องครับผม ไข่เจียวกับแซ่บ ป่นจั๊กจั่นกับแซ่บพี่น้อง พิษแต่มันเป็นมะม่วงน้อยถ้าเป็นมะม่วงน้อยบ้านเฮาเนี่ยโอ้สุดยอดพี่น้อง แซ่บขนาดถ้าเป็นมะม่วงน้อยบ้านเฮานะ ผักเนาะ กินมุกไร ไข่เจียวก็แซ่บ ก้อยก็แซ่บ มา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  อาหารป่าวันนี้อาหารป่าพี่น้อง <laughs> ไข่เจียว วัน เนี่ยบัตรมันปาร์ตี้กัน วันเกิดผู้ใดลืมละวันเกิดหมู่มัน กินเหล้าหลายมันแห้ง <laughs> พี่น้องอาหารป่าอาหารป่าเนอะ แซ่บหลายพี่น้อง ตึงแซ่บตึงเผ็ด ขี้มูกก็ได้ โอเคครับผม พอคลิปใหม่ครับผมคลิปนี้สำหรับตะกอนพี่น้อง ฝากกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจผมเฮ็ดคลิปในเด้อครับผม อย่าลืมนะครับผมตัวสีแดงกดปึ้งนะครับผมกดติดตามคือว่า กด Subscribe นั่นเองครับผม กดไลค์พร้อมครับผมมีหยังแบบ คอมเมนต์บอกใต้คลิป แนะนำกันนะครับผม คลิปนี้ไปสะก่อนพี่น้องเผ็ดแห้ง แซ่บอิ่มหลายพี่น้อง ไปเลยให้งานต่อพี่น้องคลิปนี้ไปสะก่อนพี่น้องสวัสดีครับผมบ๊ายบายครับผม